ที่นี่คือสถานีรถไฟ Kawaguchiko นะครับ จะเป็นตรงหน้าตาสถานี หลายคนอาจจะ ไม่แน่ใจว่าแล้วสถานีรถไฟที่นี่มันมีอะไรพิเศษถึงจะต้องถ่าย มันพิเศษที่นี่ครับ นี่ ภูเขาไฟ fuji วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสมาก และก็เห็นภูเขาไฟ fuji กันแบบ ชัดๆ เต็มๆเลย ซูมให้ดู นี่ แต่ว่าขณะนี้อากาศที่นี่หนาวมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0 องศา หนาวจนแข็งไปหมด เมื่อกี้เราไปที่รอบทะเลสาบคาวาคุจิโกะมาด้วย เพื่อจะไปขึ้นกระเช้า แต่ว่าเนื่องจากลมแรงมากจึงไม่สามารถทำให้เปิดให้บริการได้ ก็เลยมาชมภูเขาไฟ fuji กันแบบใกล้ๆที่นี่ไปแทนนะครับ โอเค ไปละ